ตอนนั้นท่านน้อยใจหรือเปล่า ที่ต้อง ออกมาจาก
ผมเสียใจ
เสียใจไม่ได้น้อยใจใช่ไหม
ผมเสียใจผมโอ้ยหัวยังไม่ล้าน <laughs> ผมเสียใจที่ทำไม ไม่ ทำไมแปลเจตนารมณ์ผมผิด แล้ว ข้อกล่าวหาที่บอกผมทำงานไม่ดี
ครับ
ใช่ไหมทำงานช้า ทำงานไม่ทันใจ ทำงานไม่เข้าเป้า
อืม
แต่โพลผมมาหลังจากนายกนายกยังไงก็ต้องที่หนึ่ง
ครับ
โพลถัดจากนายกก็ผมทั้งนั้นนะ
ครับ
นะแล้วก็ เรื่องยาเสพติด ผมก็ทำจนโอ้โหจนคนมาขอร่วมจับกับผมเยอะแยะไปหมดที่ไม่ที่ไม่เกี่ยวกับกระทรวงมหาดไทยในวันนั้น
โอเค
ผมเป็นคนบอกใครมาร่วมให้ร่วม
ครับ
ถือว่าทำงานด้วยกัน
ครับ
นะครับ โอ้ เรื่อง เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าเนี่ยไอ้ความที่ เราเราคิดว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ย จะได้รับ appreciation แต่มันไม่ใช่
ครับ
ก็มันก็เลยมันก็เลยมีวันนี้
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะดีใจหรือเสียใจดี เออถ้าเขาไม่ไล่เราออกมา
เขาเขาไม่ไล่เราออกมา
เราก็ เราก็คงไม่ได้เป็นนายกวันนี้
อืม
ถ้าคิดแบบเออถ้าอย่าโกรธนะ
คิดบวก
เป็นนายกดีแล้วขอบคุณที่เขาไล่ออกมา
ครับ